หาจกงูวะนี่แม่ครับผมมาแล้วครับผมช่างพงนะมาแล้วก็เริ่มข้างนอกเลยนะครับผม ช่างชัยข้างข้างในช่างพงข้างนอกนะครับผม ขึ้นหน้าแรกนะครับ
ไม่แล้ว
อ๋อเอาละปูนนั่นไปเทศเลยฮะ
อ้าวอาทิตย์
โอ้
ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับผม ขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้อง เขากล่องน้ำกับบ่ได้เนาะ
เขาบ่ให้เขาคนบ่เฮ็ดเวียกนั่น
โอ้โอ้ขอโทษ โอ้โอ้ให้เขาน้ำแหน่เนาะเห็นว่ากันเลยเนาะ
เนาะพี่เนาะ คนไม่ทำงานเขาให้เข้ากล้องนะคะพี่น้องนะ
โอ้ให้เขาน้ำแหน่โอ้เห็นว่า เนาะ
ถ้าอยากเข้ากล้องต้องสร้างภาพ
หัวสางแล้ว
ท่านั่งเหมือนกันเลยนะครับขา
สิบ่ได้บางๆก่อนสังคมก็สิแข็งเร็ว
แม่น
อืม
เฮ็ดบางๆ
อืม นะครับผมช่างพงมาก็ เริ่มฉาบด้านนอกแล้วนะครับผมด้านในก็ขึ้นขึ้นปูนเรียบร้อยแล้วนะครับผมข้างใน แต่ท่านในแหงอยู่ เอ้า เข้าได้ตัวนี้ โอ้นี่เพิ่น มาปาดอีกรอบเพื่อน อุ้ยท่านในแหงอยู่แต่เสา
ไม่ต้องพูดมากนะคะพี่น้องให้ภาพบรรยาย
อ๋อครับผม ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะครับ
นะคะสนใจสินค้านะคะที่ร้านน้องมาต่อยนะโทรมาได้นะคะ
ครับผม ฮะ วิ อย่าป่ามาทั้งปีแรกเลยไปวะนะ
แอดไลน์มาได้เด้อนะคะถ้าอยากจะคุยกับช่างพงก็คุยได้นะ
ด
ครับผม
ู
หยิบได้ไหม
จีบได้นะคะ
โอ้โห
ศูนย์หกห้า
ฮะ
แม่นบ่ล่ะ
สาวสาวเบอร์โทรเบอร์โทร
อ๋อนะครับผมใครสนใจนะครับใครสนใจช่างพงนะครับจีบได้นะครับผม
เออใครสนใจช่างพงมาแต่งเอาไปเลย
อนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ
มาแต่งเอาไปเลยนะคะ
เลย
นะครับอนุญาตเรียบร้อยนะครับผม ศูนย์หกห้านะครับผม
ฮะ
จบครับ <laughs> ศูนย์หกห้าอย่างเดียวสันนะ
โอ
บ่ใจนี่วะ
้หน่วยเนาะ
สร้างพงเจ้าบ่หนาบ่ได้หัวหน้าบางๆมา
เอาลูกบอกอีกนะมันหนาโหน
อืม นั่นมาตั้งหาข่อยอีกแล้วย่านลุย
ปาดไปไหนอาทิตย์โลก
ย่านลุยเด้
ปาดแล้วปาดอีก
นี่ก็คือช่วงบ่าย หลังจากที่
ตอนนี้ช่างพงก็ฉาบด้านนอกนะ
ช่างพงเดินทางมาจากกกอกนะครับก็ไม่รีรอ
คลิปนี้เราก็ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ
อืม
จับ
ให้ภาพบรรยาย
จับ
พูดเยอะเจ็บคอ
ตั้งหน้าตั้งตาทำงานขนาดนะครับ
เตรียมเลย นี่ ส่วนที่ขยันที่สุดก็คือแอดชิดนะครับเพราะว่าทำงานจนได้ติดเสาไว้เลยนะ กลัว
ขยัน
ขยันมากขยันเช็ครายละเอียดว่าตรงนี้แบบ
เออต้องต้องเก็บรายละเอียดทุกทุกอย่างในโรงยิมครับผม
ไหนตรงไม่ตรง
เออ
ตรง
ทำงานอยู่ทำงานอยู่ต้องเช็คงานตลอดเวลาเลยนุ้ย
ไม่สมอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุปกรณ์ตรวจงานเจ้า
อ๋อโอโออุปกรณ์ตรวจงานโอโอเคมันก็หนักโพดอุปกรณ์ตรวจงาน
แบก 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 เจ้าบอกไว้แล้วว่านั่นคืออุปกรณ์ตรวจงานเจ้า
โอ้ครับผม อันอันอันกล้องนี่มันกลับกล้องบ่ได้นะครับผมนี่ครับอุปกรณ์ตรวจงาน ครับอุปกรณ์ตรวจงานช่วงนี้ครับ
ตัวอย่างเวลาออกไปไว้หนึ่งแล้วแบบว่า
พี่บ้ามันสิ
ว้ายผมคอยแบกตรวจงานตามมือเช้าผมเด้นี่
บอก
เออ
เอาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เอา นั่นคนคนกำลังเสียงาน โอ้โอ้
มาบ่ถึงจังหวะ
หนัก
ได้ลาออกจากแผนกตรวจงานกับไว้ไว้นี่แล้วแบบว่า
เดี๋ยวไปเอาปูนให้
ควดหนักหมด
แผนกจักซองเสมือนขอญาตมานั่งไห้อยู่
อ๋อนี่ครับนี่
ไปแน่
นี่เด็กตามปูนนะครับผมนะครับสุดยอดนะ
ค่ะค่ะ
จักก่อนไหนสิ
ครับผมเนาะ พี่แอนมาก็ลงไม้ลงมือเลยโอ้ไม่ใช่ <laughs> เร่งมือทำงานเลยนะครับลงไม้ลงมือมาตัดมานะครับ
แล้วก่อนน่ะหาแล้ว
ว่ายสิบสองปอนด์หมดแล้วครับ
คือไหนคือหน่อยแต่ว่าสิบสองก่อนอ่ะ
มันมีอันหนึ่งแปดปอนด์อันนี้สิบสองอันนี้
คือหน่อยวะเนาะ
แน่นอนปะเออได้ได้อยู่ดอกหกโล
มันแปดระบอก
ฮะยัง
ยายนะ
โอ้ย
เฮ้ยเห็นแปดกับพ่อ
โอ้ย ให้มันเต็มนาสันตัวหัวนะ
นาละแปดละแปดกันว้าว
โอ้ เอาอยู่นี่เต้
จักนานี่สี่
ซีหน้า ซีคลิป
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าโมงประตูนี่เด้
เอฟ ซีทุกท่านส่งคลิปด้วยนะคะ
โอ
หน่อยหน่อย้
ยนอกเอามันเป็นนาเดียวกันเนาะ
พอแล้วเขาก็ต้อง
อย่าสิซอยไหล
น้อยแล้วให้มันเป็นหาคลิปเว้ย
โอ้ยโอ้เงือดไหล
บ่ได้บ่ได้มื้อนี้เขามาสายเขาต้องให้มันเป็นหาคลิปเด้อพ่อห้องน้ำห้องนี้
เมื่อเราจะคลิปได้ห้าก็ได้หาคลิปนึงสิ
อืมบ่ได้บ่ได้
เร่ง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 ครับผมตอนนี้กำลังเร่งกันอยู่นะครับผมนะ ปั่นกันใหญ่นะครับผม
เดี๋ยวก่อนเอ้ยงูออกมาสวัสดีเด้อ
นี่ครับอันนี้ก็ ช่างพงนะครับผมรับผิดชอบข้างหน้าแล้วมันสิพ่อปันบ่ล่ะหัวหน้าปูน
ฮะ
ปูนสิพ่อปันบ่ล่ะ
พอ
ขึ้นขึ้นไว้แล้วมันสิพ่อปันบ่ล่ะ
พอ
หาลูกอีกนะ
นู่
ถ้าถ้าเจ้าบ่อันหาซื้ออัน
ผู้ใดไปซื้อเนี่ย
เรา
ซื้อแงงมาฮอนไส้
เอาไปเบิ่งให้
โอ้เราไปเบิ่งไว้บ่ บอกเราซื้อแงงมานำบ่ล่ะฮอนไส้
ยังไปใส่
บ่ได้ได้ปูนกาวบ่แห้ง
บ่แห้งบ่แห้ง
บ่บ่แดดดีๆนะบ่แห้ง
ถ้า เออ หน้าเดียวก็สิบ่ ห่วย
ไปนาน
เบิดมือเลย
นานนี่ก็เบิดมือแล้วนี่
เออ
จนค่ำก็เก็บเรียวเรียว
โยนอยู่ไหนนะถ้าขึ้นนาอะไร
ว่าเฮ็ดจังซี่ก็งามที่แหละเนาะ
เออเอาแบบนี้เราเป็นยังไง
เออ
เฮ้ยสุดยอดเลยเนาะ
คิดถึงช่างพง
ข้างนอกข้างในไหม
พี่ชัย
เอาแบบนี้เลยไหมมันงามเลยเลย
เอาจังซี่ล่ะงามที่นี่
ศิลปะ
เนาะ
เขาต้องมองเป็นศิลปะ
บัดนี้ทาสีลงไปเนี่ยข่อยว่างามเลย
สีลอบสีลอบ
นะ
สไตล์ลอบ
เจ้าเจ้าเบิ่งของพระเยซูกับของข่อยคือกันบ่เจ้าว่า
กระโยนด้วยกัน <laughs>
ไปเฮ็ดแล้ว
ปวดแขนแล้ววันนี้
บ่
ศิลปะ
ส่วนที่แล้วปวดแขนแล้ววันนี้โยน
ศิลปะที่
ปาดปาดอยู่หั่นน่ะ
สั่นละ
อันนี้ฮะเบิ่งนี่บ่งาม
เออ
บัดนี้ทาสีเข้าไปนี่มันโอ้ย้
โอ เอาสีปูนสีรอบมาใส่อีกเห็นมั้
เฮาบ่ต้องเฮ็ดลวดลาย มันเป็น
อ่า
โอ
มันเป็นมันเป็นธรร้มชาติมันเป็นศิลปะ
ครับผม
เออจังซี่มันเป็นแบบว่า
โอ้นะครับผมดูให้
เฮาบ่ต้อง
คือ
เราดูเป็นศิลปะนะครับโอ้
ไปขึ้นบ่ต้องไปปัดมันเลย
คือก้อนเมฆนะเอาจังซี่เลยแล้วเลยนะ
บ้า
แล้วก็ลงสีเป็นน้ำตกมาพอดีเลย
เออ
ให้เป็นภูเขาไอ้ลุงมันวาดศิลป์อยู่
เออ
เออนุ
โอ้งาม
เออ
วาด
เต็มเลยเพราะว่ามันเป็นผาหน้าผาเราได้เนี่ย
เออ เออครับผมนี่ครับผม
เอ้ยแม่นแล้ว
เราเรารับได้
เฮ็ด
เรารับได้แต่เราต้องถามก่อนว่าเจ้าของเขาจะรับได้ไหม
วงเฮ็ดเอ่อ เฮ้ยเป็นท้องฟ้าแล้วเป็น
เดี๋ยวมันมาไหนบอกว่าไงว่าได้ก่อน
เรารับได้อะเจ้าของเขาจะรับได้ไหม
ได้บ่ได้ก็ต้องรับ เพราะว่าผมเฮ็ดแล้วแล้ว
เออ โอ้เพราะว่าแล้วแล้วมั้งอ่ะโอเคนะครับผมได้ไม่ได้ก็ต้องรับนะครับผมเนาะ
ตุ้ยแห้งบ่ได้แล้วมันอยู่
ตุ้ยแห้งมาได้แล้วหยดไหลน้ำก้นละ
ถามพุ่นละเจ้าอ่ะนะคอยขยันสามมีรอบของเจ้าบุญหลงรอบ
หยุด
โอ้ย รอบนี้ทีเดียว
นะครับก็นี่ครับก็ยังฉาบกันต่อไปนะครับเป็นปูนกาวนะครับผมมัน
ตอนนี้ช่างก็เริ่มคุยกันแล้วนะคะว่า จะทำยังไงดีนะคะเพราะว่าปูนนะคะไม่มีอะไรร่อนทรายเนาะ
อ่าหนาไม่ได้นะครับผมเนาะ
นะคะ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการ ตี ปูนตอนช่วงหลังนะเนาะ
ร้อยรถ
มันจะแห้งช้านะคะ
อืม
แต่งทีหลังก็ได้
ต้องรอ ไม่รู้มีใครไปซื้อมาหรือยัง
ซื้อรอเหรอ
ไม่ใครไปซื้อไอ้อันนั้นอะที่ร่อนทรายร่อนอะไร
ไหนว่าต้องรอ
โบมีใครไปซื้อมาหรือยัง เพราะว่าแดดก็ยังไม่แรงด้วยนะไม่รู้ว่าจะแห้งตอนไหน
ครับก็ นะครับสไตล์นี้ สไตล์
ก็ทำไปก่อนเนาะ
จะรับได้หรือเปล่านะครับผมลุงจะรับได้ไหมแต่เราช่างรับได้
ช่างก็ทำไปก่อน นะด้านในก็เป็นแอดชัยทาไปแล้วนะคะ ด้านนอกก็ช่างพงเนาะแบ่งกันทำ
ช่างรับได้แต่ลุงจะรับได้ไหม
เออช่างรับได้แต่ลุงจะรับได้ไหม
จะได้ห้องน้ำจะได้ใช้เร็วๆนะคะจะได้ไม่ต้องวิ่งไปที่ท้องทุ่งท้องนาเนาะ
ครับผมสไตล์นี้นะครับลุงนะครับตัดสินใจ ด่วนๆนะครับผม ถ้าไม่ตัดสินใจเราจะตัดสินใจเอง
ช่างแล้ว
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ก็ต้องก็ต้องหดน้ำ